สี่ทุ่มซ้อนเลย
เอฟ ซี ทุกท่านนะผมก็ นั่งเอ่อเขียนชื่ออยู่ใน เอฟ ซี นะครับตอนนี้ก็เขียนหมดทุกตัวแล้วนะท่านผู้ชมทุกท่านมันจะได้ไม่หลงกันเนาะ นะครับนี่ใน เอฟ ซี ผมก็เบื้องต้นผมก็เขียนชื่อ นี่ แปะไว้ใส่อุปกรณ์การช่างของผมทั้งหมดเลยนะ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็นกุญจงกุญแจนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะจัดระเบียบใน เอฟ ซี ก่อนที่จะ ออกไปลุยเนาะ ก็ นี่ นะครับจะเขียนชื่อไว้ เอฟ ซี มันจะได้ไม่สับสนกันเนาะ เพราะว่าของผมนี้ก็จะมีลังเครื่องมือแยกต่างหากนะ เอฟ ซี ของช่างพงก็จะมี ลังเครื่องมือแยกต่างหากนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะสลับกันนะท่านผู้ชมมันจะสับสน นะครับ เออ เดี๋ยวผมก็เลยเขียนชื่อไว้เลยนะ เอฟ ซี นะครับเพื่อเป็นการ ง่ายในการจัดเก็บนะเวลาเราใช้งานเนาะนะครับก็อันนี้ของใครอันนั้นของใครก็ไม่รู้จะโยนใส่ลังไหนอะนะแต่ว่ามันก็ไม่หายหรอกมันก็อยู่ไม่ลังของผมก็ลังของช่างพงนี่แหละนะครับ นะ ก็ เขียนชื่อไว้เลยนะเพื่อ เอ่อไม่ให้มันหลงกัน ใน เอฟ ซี ค้อนตีนี่ผมก็ซื้อมาใหม่เมื่อกี้นี่ ซื้อมา
ตากี่บาทเหรอ
ร้อยแปดสิบบาทแพงมากปกติมันร้อยเดียว อันที่ผมเคยไปซื้อ รอบก่อน นะครับ ของผมก็มีอยู่อันหนึ่งไม่รู้มันหายไปไหนนะ เอฟ ซี ก็เลยซื้อใหม่นะฮะ เออ ฮะ ก็ซื้ออุปกรณ์มานะครับก็จะมีเครื่องมือช่างใน เอฟ ซี ก็ไว้ทำงานนะครับทีนี้ผมก็จะแยก ใส่ถุงใส่อะไรแยกกันนะท่านผู้ชม กุญแจอยู่ส่วนกุญแจน็อตอยู่ของน็อตนะฮะ นี่มันก็จะมีน็อตเล็กๆน้อยๆแบบนี้อยู่ใน เอฟ ซี นี่ เดี๋ยวก็จะแยกเอาไว้ เวลาจะใช้งานมันจะได้หาง่ายนะ เออเวลาใช้งานนี่มันจะได้หาง่ายส่วนใหญ่เวลาเราไปหน้างาน ก็จะเก็บเอาน็อตในลังนี่แหละไปใช้ใน เอฟ ซี นะครับเก็บเอาน็อตในลังนี้ไปใช้นะครับซะส่วนใหญ่ นะเวลาไปทำบ้านแม่เปาก็จะเอาน็อตดำนี่เอาน็อตที่ผมซื้อไว้นี่แหละนี่น็อตดำเนี่ยมันยิงไม้ใน เอฟ ซี ก็เอามาใช้นะครับ นะเดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวก็จะซื้อติดลังไว้ใน เอฟ ซี เผื่อฉุกเฉินเราก็ได้ใช้นะเพราะว่า บางทีมันมันมันไปหาซื้อไม่ทันใน เอฟ ซี ไปหาซื้อไม่ทันก็ต้องเอาตรงนี้ไปใช้ก่อน นะฮะ
ตาเห็นซื้อไว้ตั้งหลายกล่องหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว นะซื้อไว้ก็ได้ใช้นะ เอฟ ซี เดี๋ยวผมก็จะ
หมดฮะ
เดี๋ยวผมก็จะแยกประเภทของนะฮะเอาไว้ใน เอฟ ซี เอาน็อต
แต่หม้อกระเตาเป็น
ก็ส่วนน็อตนะครับ แล้วก็กุญแจก็ส่วนกุญแจนะฮะ เอฟ ซี เวลาใช้งานมันจะได้หาเจอง่าย นะครับ พวกน็อตพวกอะไรเนี่ยมันจะได้ไม่ปะปนกัน ใน เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะแยกน็อตออกมาก่อน เอากุญแจออกมาใส่ถุงอีกต่างหาก นะฮะ มันจะได้หาเจอง่าย นะครับ เอฟ ซี ถ้าไม่ทำแบบนี้เวลาจะใช้งานมันยากมากเลย เอฟ ซี หายากเลย นี่ผมก็จะเอาลังเครื่องมือใส่ตรงนี้ลังกุญแจ โอ้เดี๋ยวเขียนชื่ออีกหน่อยก่อน อันนี้ก็จะเป็นลังกุญแจนะ เอฟ ซี เวลาใช้งานจะได้ง่ายเลยทีนี้ ไม่ต้องยุ่งยาก นี่จะใช้งานรู้ถุงอะไรเป็นถุงอะไร หาไม่เจอนะ เอฟ ซี หาสิ่งต้องที่ต้องการไม่เจอ มันว่างก็เลยเอามาแยกประเภทกันเลย นะ แยกประเภทกันตรงนี้เลย ส่วนของกุญแจอยู่นี่ ออกเวลาเราออกไปลุยมันจะได้ง่ายๆหน่อยนะ เอฟ ซี แยกประเภทไว้ก่อน ผมก็จะเขียนชื่อไว้หมดทุกตัวเลย นะ เอฟ ซี มันจะได้ง่ายๆหน่อย เวลาเราทำงาน เวลาเราเก็บของเราจะได้โยนเข้าลัง ถูกหน่อย อันนี้เออของนี้ของใครนี่งงเลย อันนี้จะเป็นของที่ผมซื้อเองนะ เอฟ ซี แต่ว่าก็เอาไปทำโครงการ เป็นของที่ใช้เอาไว้ไปทำเป็นอุปกรณ์ทำมาหากิน นะ นี่ จะเป็นลังกุญแจ
ไปดูก่อนแยกยางสาม นี่มันทำไมเป็นหนาว บักอายเบอินขีดนาทีนะ
ไม่ถึงยืดนะ นะก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีครับ